สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะเทคโนโลยีในวันนี้ต้องบอกว่ามีหลากหลายเทคโนโลยีแต่ว่านำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ก็ดี แต่ถ้านำไปใช้ในทางที่ผิดก็มักจะเป็นกลโกงต่างๆ ค่ะ สัปดาห์นี้กลโกงที่น่าปวดหัวที่สุดก็คือเรื่องของการโกงข้อสอบ มีเครื่องมือโกงข้อสอบได้ก็ต้องมีเครื่องมือปราบการโกงข้อสอบค่ะ
ข่าวดังในรอบสัปดาห์นี้ก็คือการใช้ความไฮเทคในทางที่ผิดนำแว่นตากล้องถ่ายรูปมือถือในรูปแบบนาฬิกามาใช้ในการโกงสอบที่น่าเป็นห่วงคือของพวกนี้หาซื้อง่ายมากจากในอินเทอร์เน็ตนอกจากใช้เป็นเครื่องมือในการโกงข้อสอบแล้วยังเสี่ยงต่อการเอาไปใช้แบบแอบถ่ายหรือละเมิดสิทธิส่วนบุคคลซึ่งจะมีปัญหาอื่นๆตามมาอีกเพียบได้เลยค่ะอุปกรณ์แบบนี้ใช้สัญญาณโทรศัพท์เป็นตัวรับส่งข้อมูลถ้าคุณอยากแก้ปัญหาก็คงต้องใช้ GSM Jammer หรือเครื่องตัดสัญญาณโทรศัพท์มือถือที่ไปรบกวนการส่งสัญญาณค่ะเพราะถ้าบอกให้นักเรียนปิดเครื่องกันไม่ได้ยังแอบใช้กันอยู่สงสัยจะต้องหาวิธีตัดสัญญาณเข้าให้ข้อเสียก็มีค่ะเครื่องหนึ่งใช้ได้ในพื้นที่จำกัดเพราะฉะนั้นถ้าโรงเรียนคิดว่าจะนำไปใช้คงจะต้องมีหลายเครื่องอยู่เหมือนกันที่สำคัญค่ะเอามาใช้ตอนนี้ยังมีข้อจำกัดทางกฎหมายอีกด้วยเพราะถ้าเกิดไปรบกวนมือถือของผู้ที่ไม่มีความเกี่ยวข้องอาจจะทำให้คนเหล่านั้นไม่สามารถใช้งานมือถือไปได้ด้วยค่ะถ้ามีเหตุด่วนเหตุร้ายอาจจะลำบากหน่อยทางที่ดีที่สุดแก้ที่คนใช้ก็จบละค่ะ
ช่วงนี้ไปติดตามข่าวสั้นC3กันค่ะ
Techsauce Summit 2016 สัมมนาระดับภูมิภาคครั้งแรกในประเทศไทย รวมข้อมูล Tech Startup ครบวงจร เปิดแล้ว Google for Education ศูนย์ฝึกอบรมวิธีการใช้ Google เพื่อการศึกษาในประเทศไทย Windows 10 อัปเกรดฟรีถึง 29 กรกฎาคมนี้ ระวัง malware Android หลอกอัปเดตแอปพลิเคชันขโมยข้อมูล
อย่างที่ซีพูดอยู่เสมอค่ะว่าเทคโนโลยีไม่เคยผิดผิดอยู่ที่การนำไปใช้เนี่ยแหละค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ